อ่ะก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้เราจะมาอธิบายทีม ป๋อไซซีตีกระดูกกันนะครับผม
在下何某，请。
เริ่มต้นด้วยทีมตีเดี่ยวนะฮะ ทีมตีเดี่ยวผมจะเปลี่ยนจากจูชิงเป็นถังเฉินมาเพราะว่าเพิ่งได้สีแดงมาเมื่อวานนี้นะครับผม ก็คือ
我自地狱而来，
skill
归途却是人间。
เราจะใช้ทั้งหมด6ตัวนี้นะฮะตามที่เห็น
让我一圆月残仙头们。
อ่ะ แล้วปอไซซีผมจะใช้เป็น1112นะครับเพราะอะไรถึงไม่ใช้1111เพราะว่า skill 1ของมันนะ ย้ำนะว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อตัวนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ สถานีใช้กับเป้าหมายเดียวกันได้1ครั้งต่อ1ตัว เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็น1112นะเพราะว่าทีมตีเดี่ยวผม ต้องการ buff หลายครั้งนะฮะของนี้ทำไมผมไม่ใช้2222เพราะว่า buff ที่ลอง test ออกมาแล้วอ่ะ ไอพรเทพสมุทรมันไม่ได้6ชั้นนะฮะ ตาแรกผมสีเหลืองก็ได้แค่ เนี่ยฮะ ได้แค่2ชั้น แล้วก็อันนี้ก็ เราต้องพึ่งแสนปีของวงที่2และวงที่3ด้วย ต้อง5แดงนะฮะอันนี้เห็นไหมจะรีซี่แสนปีจะ reset มันจะได้6ชั้นหลายๆตัว ทีนี้มันก็จะแรงทำไมถึงแรงเพราะว่าเนี่ย อันนี้ประมาณ 50% มันก็แสนปีจำไม่ได้6ชั้นเท่าไหร่อ่ะ5 6 30 300อันนี้ 450% นี่ 480% นะถ้าแสนปี ก็จะแรงกว่าสาย1นะครับผม ในกรณีของทีมตีเดี่ยวนะเป็น1112ก่อนที่สีเหลืองนะฮะถ้า5แดงหรือ4แดงค่อยไปลองใช้2222ฮะ แต่ที่จีเขาใช้เป็น2212นะผมไม่รู้เพราะอะไรแต่ผมว่า2222นี่แหละแรงกว่านะต้องการพอหันสมุทร ไอ้นี้มันสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะฮะทุกครั้งที่ตีปกติ1ครั้งจะลด1แต้มนะฮะ มันก็จะประมาณตีพอดี3 turn ก็ได้พอดีเราเจ้งจูปุ๊บหน่อยก็ได้ถ้าจะรีบนะ ทั้งเฉินก็ปกตินะครับผม2111
一下。
บูเรน่าก็1221เหมือนเดิม
我自地狱而来，
เดี๋ยวผมเปลี่ยนขออนุญาตเปลี่ยนเมาส์สักครู่นะฮะ
归途却是人间。
เมาส์นี้มัน เมาส์ไม่ผมหายเมาส์มัน double click
我 想熬圆月，让我来治愈你吧。
อันนี้เป็น1112นะฮะ
圆月，
ยี่หัว1221เก็บแต่ครบ30ทีแล้วมันจะเร่งรัวๆแต่ข้อเสียของปอไซซี
我想遨游四海。
วง4 skill 2ก็คือพวกเยี่ยหัวพวกจูชิงที่ buff ตัวเองบนหัวให้เพื่อนด้วยอ่ะ มันจะไม่ทำงานฮะมันจะโดนทับด้วย skill ของปอไซซีเลย อันนี้ก็2 2 2ถึงข้อเสียของทีมผมก็คือไม่มีวงที่1 100,000 ปีนะทำไมต้องใช้วงนี้เพราะว่า100,000 ปีหากถูกโจมตีช่วงโจมตีหนักจะไม่มึนงงโจมตีหนักคืออะไรโจมตีหนักหมายถึง อันนี้นะฮะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานะโจมตีหนักถาวรนะฮะลงมือทันที ก็คือ damage จะสูงขึ้น 35% นะฮะ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะ
让我来治愈你吧，我。
ส่วนทีมตีหมู่นะครับผมทีมตีหมู่ของผมจะใช้เป็นอีกทีมหนึ่ง
我自己。
ผมลองมาหลายรอบแล้ว แต่ทีมตีหมู่ผม ต้องการปลูกกระบี่มาก แต่ปลูกกระบี่ผมสีเหลืองเอง ก็หกปีกผมก็แค่ห้าเหลืองเอง ต้องการอย่างน้อย1แดง ถึง2แดง จะเอามาใช้แทนตัวนี้ แล้วผมก็จะเอา ไปปั้นคอนสักตัวหนึ่งเป็นเจเบนนะฮะ แต่นี้ผมใช้ตัวฟรีไปก่อนมังกรอานะ มังกรอาสิ่งที่ขาดเหลือก็คือวงแหวนแสงปีนะฮะ ถ้าได้มาปุ๊บมันจะบวกเป็น25 ต่อ 10นะ 10 คีนะฮะ ก็จะเป็นปอบงู 2121 วงนี้ก็จะบัฟ 60% 5 ตัว 6 5 30 เอ้ย 7 5 35 350% นะฮะ เพราะว่าทีมหมู่เนาะ คูเรน่านี่จะเปลี่ยนเป็น 2 2 1 2 1 นะฮะ
一笑倾城，
เพราะว่าต้องการให้สถานะนี้ทุกตัว 5 ตัว
信徒们的祈祷。
จะแรงไม่แรงขึ้นอยู่กับติดไม่ติดแล้วอันนี้
一笑倾城，让我来治愈你。
จิงจูก็เหมือนเดิมนะครับผม 1112 ส่วนปอไซซีตัวนี้จะเป็น
信徒们。
1111 นะฮะ
圆月。
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ 1221 ทำไมถึงปอไซซีเป็น
信徒们。
1111 เพราะว่าผมต้องการ mark ทีละตัว เครื่องคิดเลขก่อน เดี๋ยวนะ ผมขอกดเครื่องคิดเลขก่อน สมมุติ 1111 ใช่ไหม เขาบอกว่าอะไร อ่านให้ดีนะ เขาบอกว่า ทุกหนึ่งชั้นของศัตรูทั้งหมดจะทำให้พวกเขาได้รับ damage สูงขึ้น เท่านี้นะฮะ ก็คือแปลว่า 13.45 คูณด้วยจำนวนชั้นคือ 6 ใช่ไหม 5 ตัวก็คูณอีก 5 เป็น 403% นะฮะ แล้วมาไล่มาทีละตัวทีละตัวเลย 403% บวกกับอะไร บวกกับ skill 2 skill 2 ผมแค่เท่าไหร่เอง 23 เหรอ ก็เป็น 23.24 คูณ 6 ชั้นนะฮะ เป็น 139% บวกกับ 403% เป็น 542% ต่อตัวนะฮะ ซึ่ง 542% 542% คูณ 5 ตัว เดี๋ยวได้นะ ไม่ได้นะ 542 ถูกละ เพราะเมื่อกี้มันคูณไปแล้ว นั่นเป็นไง ผมลืมนะฮะ 23.24 23.24 คูณ 6 ชั้นใช่ไหมได้139ถ้าเอาไปคูณอีก5 ตัวเป็น 697% นะครับบวกกับ 403% ใช่ไหม จะเป็น 1,100% นะฮะแค่ต่อใส่ซีตัวเดียว ทวนอีกรอบอ่ะ เผื่อผิด 13.45 ใช่ไหม 3.45 คูณ 6คำว่าทำให้พวกเขาได้รับนี่ผมไม่ชัวร์นะว่าเท่าไหร่ถ้าพวกเขาทั้งหมด อันนี้ไม่ชัวร์เพราะว่ามันมาแค่ตัวเดียว คูณ 6 เป็น 80.9 แล้วคูณอีก 30 ใช่ไหม 6 5 30 13.45 คูณ 6 6 ชั้นคูณ 5 ตัว 403% ถูกแล้ว403 บวกกับตะกี้พันกว่า นะมันแรงกว่า 1112 นะฮะอันนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้เหรอ450บวกแขนซ้าย SP ถ้า5แดงนะ บวกอันนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ทดสอบกันนะ อันนี้ผมแค่ 40.43 เองนะมันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขมาก่อน 40 เครื่องคิดเลขไปไหนเครื่องคิดเลข อันนี้มัน calendar ไม่ใช่เครื่องคิดเลข calculator ไปกด calendar เฉย อันนี้ของผมมันแค่นี้นะตีไป 50% อ่ะ 50 คูณ 6 ชั้นใช่ไหมเป็น 300% บวกกับ skill 4 ถึงแสนปีเป็น 480% เป็น 780 บวกกับแขนอีก 100% เป็น 880 แล้วก็ เหลืออะไรครับ เหลืออันนี้เมื่อกี้ตะกี้ลืมบวก skill 1ไปนะมันบวกไปอีก 20 หรือ 40% เนี่ย 40% ถ้า 1 ดาวแดง อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็อีก 40% แล้วก็ถ้า skill 2เห็นไหมอันนี้ skill 3บวกไป 40% เป็น 920% อย่าลืมนะว่าอันนี้มันจะมีอีก 150% นะฮะ ถ้าหากเราใช้พลังวิญญาณขณะมีพลังวิญญาณ 6 แต้มเป็นต้นไป เราจะทำได้สูงขึ้น 150% บวกไปอีก 150 นะฮะ เป็น 1,070% แล้วก็ บวก skill 2 สาย 1 ไปอีก อันนี้ถ้า ถูกกระตุ้นนะ บวกไปอีก 100% ใช่ไหม 75% อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ 75 กับ 100 ตัวนี้ทำไมมันสลับกันหรือเปล่า หากเพื่อนที่ถูกกระตุ้นไม่ได้ใช้การโจมตีปกติ โจมตีศัตรู ออกครั้งถัดไปนะฮะ ครั้งถัดไป 100 ครั้งนี้ 75 ก็ตีว่าเอา 100 แล้วกัน ครั้งนี้บวกเป็น 1,170% ก็จะพอๆกัน สำหรับทีมตีหมู่ตีเดี่ยว ถ้า5แดงใช้ 2 2 2 2 เลยนะฮะ มันจะเล่นง่ายกว่า ส่วนอันนี้ทีมตีหมู่ผมจะใช้เป็น 1 1 1 1 ไปก่อน เพราะมันจะแรงกว่า แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าจะทำให้พวกเขา ได้รับ damage สูงขึ้น 13% เพราะว่านี่ก็โคตรแรงเลยดิ จะทำให้พวกเขา ได้รับ damage สูงขึ้น 13.45% ตัวนี้น่ากลัวอยู่ ถ้าทุกคนเลยนี่ก็โคตรแรงอะครับผม บวกกับอันนี้ บวกกับอันนี้ไปแล้วใช่ปะ บวกกับอันนี้ไปแล้วอีก 23% แล้วนะ ถ้า 23 บวกกับ 13.45 คูณ 6 คูณ 5 นี่ก็มหาศาลนะอันนี้ ถ้าเขาบอกจะทำให้พวกเขา โอเค ก็คือจะเป็น เท่าไหร่นะ ตอนนี้ผมเท่าไหร่ เป็น 23.24 บวก calculate อยู่ไหน calculator อันนี้มัน calendar อยู่ไหน calculator 23.24 บวก 13.45 3.45 คูณ 6 ชั้นใช่ป่ะ คูณ 5 ตัว เป็น 1,100% มียังไงก็แรงกว่า บวกอันนี้ไปอีกบวกวงแหวนหนึ่งไปอีกสมมติ 40% เป็น 1,140% นะฮะ โอ้โห ตัวเดียว 1,140% ตอนนี้ผมยังเบานะอันเนี้ย ไอ้ skill 4 2ยังเบา แต่ถ้าเกิดตัวเดียวล่ะ ถ้าตัวเดียวเท่าไหร่เอง ลองตีเดียวๆนะเดียวๆ 23.24 04 คูณเท่าไหร่ 23.24 บวก 13.45 ป่ะ มัน 70,000 ปีไง เต็ม 36 คูณด้วย 6 ชั้นใช่ป่ะ 220% นะฮะจะเบามาก ตัวเดียวแถมใช้ได้ครั้งเดียวด้วย เพราะฉะนั้นถ้าตีเดี่ยวใช้ 1112 มันจะกลางได้เรื่อยๆ จะดีกว่า ความคิดผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ถังลับไง มันก็เลยจะบัฟเพิ่มไปอีก เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย อีก 180% นะฮะ ถ้าแสนปีจะเป็น 240,000 เอ้ย 240% กับ 240% นะ ถ้าไม่ใช่ถังลับนะ ย้ำนะ อันนี้อยากได้ 5 ดาวมากเลย มันจะลดรัวๆเลยครับอันนี้ มันจะใช้ได้รัวๆเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ว่าต้องคอย skill 4กับ skill 3นะ ตีปกติไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสาดรัวๆตอน 5 แดงมันจะสาดรัวๆเลย อันเนี้ย โอเคกี่ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปอัดคลิปแยกตีโจมตีเดี่ยวเอ้ยโจมตีเดี่ยวนะครับ ตอนนี้อัปเดตโลกอัปเดตสถานการณ์ก่อน ก็คือตอนนี้ผมตีเดี่ยวตอนนี้ผมได้แสนล้านแล้วนะ แซงคนมีถังลับไปบ้างนะฮะแต่ว่าผมก็ยังเบาอยู่ โอ้โหถังเข้าสวย ก็จะประมาณ10ร้อย ก็ประมาณแสนล้านนะเอ้ยล้านล้านนะฮะล้านล้านหรือ10ร้อยพันหมื่นแสนล้านเป็นล้านล้านนะส่วนทีมตีหมู่ผมยังเบาอยู่นะ ทีมตีหมู่วันนี้ผมเบา แค่นี้นะฮะ เมื่อวานก่อนได้400,000 ล้าน คนมาตีกันเยอะแล้ว ผมไม่เข้าใจนะวันนี้กับวันนั้นทำไมมันต่างกัน อันนี้ยังเบาอยู่นะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจริงๆถ้าใช้เสียงเสียงได้มันจะดีมากแต่ว่า ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเอาหอกงูออกหรือเสียงหรือเสียงเสียงจะเบาลงเพราะว่า มัน 70% คูณ 5 ตัวก็ 250% เอาเจี้ยงจูออก เดี๋ยวผมลองเจี้ยงจูออกเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นแล้วก็เอาเย่หัว skill หนึ่งเป็นไอ้นี่ดูนะครับเป็นฮิวแทน ผมจะไปลองดูน่าจะแรงขึ้นและเร็วขึ้นนะ เพราะว่ามัน buff เซียงเซียงตั้ง 80% เซียงเซียง buff 80%
在下何毒？骄阳震旦，无。
我想遨游。
เนี่ย ใช่ปะ ศัตรู speed สูงกว่าตัวเอง 30% นะแต่ผมไม่แน่ใจนะไออีมังกรอานี่มัน speed มันเร็วอะ speed ผมมันเร็วอยู่แล้วนะครับมังกรอา
我就让你看看。
ผมก็เสียวๆอยู่ว่า มันจะ เร็วกว่า มันตัวปีกน่าจะเร็วกว่าผมอะ 40% ของ100เท่าไหร่140กลัวนะต้องลองไป test ดูนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็กราบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ